สวัสดีครับแอมชอบแอไอแอมน้องนายครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้มารีวิวอะไรครับ
มารีวิวกล่องสุ่ม
ก็
โชว์ให้ดูหน่อย
กล่องสุ่มอะไรครับ
กับไข่สุ่มสปันบ๊อบ
กล่อง
แล้วก็ไก่สุ่มสุบันบอก
อ๋อกล่องสุ่มอะไรนะ
กล่อง โชว์ให้ดูหน่อยครับ
กล่องสุ่มบนเอ็ก
กล่องสุ่ม อ๋อกล่องสุ่มมดเอ็ก แกะเลยครับ
มาเดี๋ยวพี่แกะให้น้องนายอยากได้ตัวไหน
พี่ช่วยนะครับ
ไหนดูดิมีตัวอะไรมั่งไหนไหนให้กล้องดูหน่อย
พี่ไออย่าเพิ่งดู
เนี่ยให้กล้องดูก่อน
ให้กล้องดูก่อนลูกว่ามีตัวไหนมั่ง ไหนดูดิมันต้องต่อไหมเนี่ย
ต้องต่อครับ
เดี๋ยวน้องนายอยากได้ตัวไหน
อ๋อเดี๋ยวดิกล้
น้องนายอยากได้ตัวไหน
ครับ
องยังไม่เห็นเลยอ่ะ
น้องนายอยากได้ตัวไหนบอกสิ
ไหนอยากได้ตัวไหนน้องนายอยากได้ตัวไหน
ให้น้องนายดูก่อน
ตัวไหน
ตึ๊ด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 
มีดาบด้วย อ๋อโอเค ลองแกะสิ
น้องนายห้ามดูการ์ดเดี๋ยวพี่จะดูการ์ดให้ น้องนายอยากได้ตัวไหน
ก็ตัวนี้ก็ตัวนี้ไง
ตัวนี้โอเคได้
ก็เตียวนี้
ไม่แกะงั้นนะ
ฉีกไปเลยได้ไหม
นะ
ฉี่แล้วมันก็ไม่เปิดนะสิ
ดูสิจะได้ตัวอะไรเนาะพี่ไอ้แกะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วน้องนายลุ้น ดูการ์ดก่อนดูการ์ด
มีอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวไว้อ๋อมันต้องประกอบเดี๋ยวไว้มาประกอบ
นั่นไงมีการ์ด
<laughs> เดี๋ยวไว้มาประกอบเสร็จแล้วก็ไอ้นี่
ไม่มีการ์ด
ไม่มีการ์ดด้วย เฮ้ยต้องมีดิ
ตัวสีแดง
ไม่รู้มันเป็นอย่างนี้มีทุกตัวเลย
ไหน <laughs> อ้าว อ้าว อ้าวไม่มีการ์ดเลย
ไม่มีการ์ดหรอแล้วต้องต่อหรือเปล่าครับ
แต่ตรงนี้มีการ์ด
อ๋อโอเคอ๋อการ์ด
ใช่หรอไหนการ์ด
อ๋อเนี่ยได้ตัวดีมากได้
ให้พี่ไอแกะ
อ๋อนี่การ์ดแกะไหม
อ๋อ การ์ดอยู่ข้างใน
แกะไหม
อ๋อ
โอเคแกะละแกะ
แกะ แกะ
แกะให้พี่ดูการ์ด
ตัดดีๆแล้ว
แกะให้พี่ดูการ์ดโอเคโอเค
อ๋อตกลงใครเป็นพี่ใครเป็นน้องครับเนี่ย
คนไหนเป็นพี่ครับชี้หน่อยคนไหนเป็นน้องครับอ๋อโอเค
<laughs> <laughs> ไหนได้ตัวไหน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ให้น้องดูดิให้น้องดู
ให้น้อง
ไอตัวนี้
เอา
ให้น้องชอบไหมให้น้อง
เย้
ไหน
ดูการ์ดหน่อยให้น้องดูการ์ด
หนูชอบ
น้องดูการ์ดหน่อยครับน้องชอบไหมครับ
ไหนตัวไหนครับ
แล้วก็มีฐาน
โอเค
เท่
ตั้ง
แต่
อะ
ไหน
ตัวนี้หนูไม่ชอบ
ไหนหันการ์ดมาสิ
ไม่ชอบ
โชว์การ์ดหน่อยครับ
ไหนไหนหันการ์ดมาหน่อย
เนี่ย
อ๋อก็เดี๋ยวเราประกอบดู
เดี๋ยวลองต่อดูก่อนครับ
แกะไอ้นี่ก่อนอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
แต่หนูไม่ชอบตัวนี้
สปันบ๊อบ
โอเคโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ๋อกล่อง สปันบ๊อบ อ๋อกล่องสุ่มเราไม่รู้ลูกว่าจะได้ตัวไหน
มันคือกล่องสุ่ม
ใช่
หนูอยากได้ตัวนี้
โอเคครับ
วินฟินอ่ะชอบ
ทีนี้ตัวนั้นเดี๋ยวเอาข้างหน้า
เดี๋ยว แกะอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันว่า เป็นตัวอะไรโอเคไหม
สกายบ๊อบสกายบ๊อบ
ชอบเสียงแกะอันนี้มากเลยอ่ะมันสนุกดี
เฮ้ย
อันนี้มันสนุกไหม
<laughs> อ่ะหนูสนุกไหมล่ะครับ
ว่ามัน
โอเค อุ้ย
ขยะเต็มห้องแล้ว
เก็บด้วยนะครับ
ก็เอาไปทิ้ง
เออ
ขยะเต็มห้องของหนูอ่ะ
<laughs> น้องนายต้องเล่นดีๆนะอันเนี้ย
ใช่
เล่นแบบว่า
เพราะว่าเขาเอาไว้สำหรับตั้งโชว์ <laughs> อุ้ยเป็นไรสักแล้ว
โอ้ยแกะยากเนาะ
อันนี้ตู้โชว์ ไอ้ของหนูไม่ใช่ของฟ้าหรอก
<laughs>
เนี่ยอันนี้เลโก้ เนี่ยเขาบอกว่าเลโก้
แกะยังไงเนี่ย
พอหันมาปุ๊บเจอ
แกะไง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอ๋อ เป็นเลโก้
เฮ้ย ได้ตัวสปันบ๊อบพอดีเลย
เดี๋ยวต้องมาประกอบทั้งสองอันเลยเนี่ย
โอ้
และใครเป็นคนประกอบเนี่ย ไม่พ้นป้าอีกสิเนี่ย
หนูก็ประกอบได้นะ
งั้นหนูลองประกอบอันนั้นไปแล้วเดี๋ยวป้าประกอบมดเอง
ได้
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา
แล้วส่วนปะ
ประกอบกันก่อนแล้วเดี๋ยวพอประกอบเสร็จแล้วมา ให้ผู้ชมเขาดู
โอ้ยพี่ได้ตัวไหนอ่ะ
โอเค
ได้สปันบ๊อบครับ
เนี่ย
เดี๋ยวเราไปประกอบกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาให้ดู
สปันบ๊อบตัวสี